โยสวัสดีเหล่า duelist ทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ deck ก็อต JOTAMO จะบอกว่าที่เสียงอุ้ยอุ้ยแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเราเหงือกอักเสบอยู่นะ อยู่ในช่วงการรักษา อาจจะพูดแบบไม่ชัด 100% ขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากศัตรูเขามีการ์ดยิงเยอะ เราจะใช้ไทอารี่ ไปลองเซิร์ฟก่อน แล้วซื้อ อันแน่ อันแน่ ถูกต้อง
Please.
turn ของฉันจั่วการ์ด ท่าน JOTAMO
2, 3, 4.
อาโจทีโปร
Don't blink or you'll miss me.
โจม ตี
They'll never know what hit 'em.
No sweat.
กล้ามาสู้กับท่าน JOTAMO ผู้นี้อย่างงั้นเหรอจังไรสักหนึ่งที เปเล่ โดนล่อซื้อแล้วนาย โอเคหมูดำหมูดำหมูดา
No way.
ไป เอสเรลหนึ่งตัว deck เนี้ยจะทำให้ Teemo โหดมากเลย ยิ่งอยู่นาน Teemo ก็จะยิ่งฟิตกล้ามมากขึ้น ตามด้วยการ์ดดาวเซนิกเบรดบวก1-2ถาวรแล้วก็จั่วเดเบก ถือดาบ อะไร ป้องกันด้วยเปเล่ ปิ้วกลับไปแล้ว Teemo เนว่าได้ดาบมาอีกเล่ม จะฆ่าท่าน Teemo ผู้นี้น่ะ ไม่ง่ายนะ เอาใช้อีกหนึ่งเล่มเพื่อดูว่าเขามีการลิงตีฉาบไหม สวิง เขาไม่น่ามีหรอก ถ้ามีก็คงใช้ไปแล้วล่ะ <laughs> ขึ้นไป
Armed and ready.
โจมตี ยับเข้าไปที่หน้า อัดเห็ดอีก5ลูก ชวนเพื่อนมาด้วยและคุณฟันเหยิน
Been down in the sump, haven't you?
จบเทิร์น อันนี้หาการ์ดคอร์ส6ขึ้นไป เอามาบล็อก
You spoil the surprise?
ไว้ บวกกับมิสติกช็อต แลกกัน ไม่หรอ เออ
Just sleeping, right?
เรามี mana 4ส่วนศัตรูมี mana 6เขาสามารถฆ่า Teemo ได้นะด้วยการ์ดยิงที่ใช้ตาม mana ไอดอกบัว เราจะลองปลูกเห็ดเข้าไป ก่อน
More for my collection.
มีปะ
I thought you'd never ask.
ปิ้วปิ้วแค่สะกิดสะกิดหน้า turn ของฉันจั่วการ์ด
Swiftly.
ตอนนี้เห็ดของ JOTAMO มีทั้งหมด 10 ลูก ขาดอีก 5 ลูกจะ up level งั้น เอาเจ้าหนูขึ้นมา
Put on me mask, secure me tail, start the day.
ได้ การ์ดเห็ดอีก2ใบ ทหารโซ ลารี่
Ours is the one true light.
Teemo ขึ้นไป
Armed and ready.
บวกกับเห็ด
I love the smell of mushrooms in the morning.
Teemo up level
Ooh, quite a collection.
เพราะ
Adventure starts with mushrooms.
เห็ดคูณ2การ์ด spell ฮิวแล้วก็อินโวบวกเห็ดเข้าไปอีก 5 ลูกจบ
Pay dirt!
turn รอบที่ 8 จั่วการ์ดโดนเห็ด1ลูกโป๊ะเอาเหอะมังกรไฟตัวนี้โหดถ้าเกิดว่าฆ่าได้เขาจะสร้างมังกรขึ้นมาสายลำแสงทำลายล้างจากเทพราชีดไปก่อนแล้วก็ยิงทาริกเจ้าชาย ดิสนีย์
Don't worry, I am here.
ไม่ต้องห่วงฉันอยู่นี่แล้วรอบที่ 9 จั่วการ์ด 1 2 3 โค้งขึ้นไปโจมต
Look sharp.
ีเอาให้หนูดีกว่า
They'll never know what hit 'em.
บวก 3 3ทาริกจะถ่ายทอดอัตลักษณ์ไปให้เจ้าหนูเป็น
Hope crystallizes.
7 6 Attack
Never submit.
ว้าว
No mercy for heretics.
Think they can see me?
อันนี้เป็นการ์ดที่เหมือนแบบก๊อปปี้อ่ะ มันคือการ์ดกฎแห่งการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม <laughs> ตัวแตกคู่ เห็ดคูณ2เป็น62ลูก แล้วก็เอ้ยนี่หนูแฮมสเตอร์
Sure, you're all shiny and majestic, but can you float?
จบ turn
I could certainly try.
ฮึบ1 2 3 4 5 6 GGWP ค่ะ มาเร็ว การน่ะ มาแล้ว อันนี้ ไอยอันนี้ ตาโต เราก็ต้องกดผ่านเพราะว่าทำอะไรไม่ ได้
New recruit reporting in. A real battle!
กดแบบรัวๆ turn ของฉันจั่วการ์ดฮะ JOTAMO
2, 3, 4.
เอ้ยการ์ด spell ไม่ครับ ฟิวเฉียดฉิว ไม่ตาย
I'll scout ahead.
1 damage แล้วก็เห็ด 5ลูก
Dusty everything.
จบ turn ไปแบบรวดเร็วเจ้าการ์ด เปเล่
Fortune favors the bold.
มิดฟอร์เป็นญาติกันหนูแฮมสเตอร์ส่วน
Gems are superb.
Teemo เป็นหนูตะเภา
Bad for the teeth, though.
Sure?
ว้าปุ่ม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  ต้มต้ม ผ่าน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  turn ของฉันจั่วการ์ด นี่ได้กำปั้นมาละ ฮุกซ้าย ฮุก ขวา
They'll never know what hit 'em.
Celestial power.
บอก2 2แล้วก็อันนี้ แล้วตาทำไมมันไม่เปิด มันเป็นอะไร กาสเปลวู้ฮู้ฮู้ฮู้ หัวญาติครับ เกือบไปแล้วสิ ก็โดนอ่ะ9 damage เฮือเฮือ
Adventure starts with mushrooms.
บวกกับเห็ดด้วย นกอีก๋อยอันตอนนี้ถ้าเรียกเพื่อนมาเขาจะมี challenge เขาจะมาจิก Teemo ไม่นะเพื่อนมาแล้ว หยุดความคิดนั้นซะ โดนยิง ปัง
A real battle!
อายา อันนี้คือตายเลยนะ มันก็ดูเสี่ยงไป หน่อย
Candle Scouts are never afraid!
แบบนี้ Teemo ตาย เราต้องปกป้องญาติของเราไว้ เพื่อครั้งหน้าเนี่ยเราจะได้ให้ buff กับ Teemo ต่อ เสี่ยงไว้ไซโล ไม่มีการแล้วใช่ไหม ไม่มี
Love ya.
ป้องกันได้ ผ่าน เถินของฉัน จั่วการ์ด เอาหนูขึ้นมา
Put on me mask, secure me tail, start the day.
ไม่รู้ ว่ามันจะมีพวก challenge พวกบังคับโจมตีอะไรเปล่า attack แต่จริงๆ
Do not waver.
โจมตีไปเลยก็ได้นะ <laughs> ให้ Teemo up level
Oh, that's a harvest right there.
อันนี้เราพลาดไป หน่อยดูผิด
Success is planting your mushrooms right.
โป๊ะ โป๊ะ
More mushrooms!
All right, let's mess some folks up.
จานจิ้มฟู บวกเห็ดเข้าไปอีก5ลูก เอาแล้วนะ35ลูก อีกแค่1 damage เท่านั้น จั่วการ์ด เย้ CCWP นี่มันเด็กเหน็บหนาว หนาวเหน็บ ไฟออสล้วนเลย ชึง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  อันนี้คือ โอเคดี ตาโต JOTAMO
Another day in the field. Armed and ready.
อัปเปิลคัทมูดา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  มูดา
Adventure starts with mushrooms.
มี Teemo สามรออีก1ใบ ก็มาดิครับนกอีกอย สู้กันคนละ1 damage เนี่ยนะ อันนี้ทำหน้าหมา หน้าหมู หนูแฮมสเตอร์
Gems are superb. Bad for the teeth, though.
บับ
No.
กล้าดียังไงน้องอีกอย จะมาสู้กับแก๊งหนูน้อย โป๊ะ โป๊ะ
More mushrooms!
จบเทิร์น รอบที่4จั่วการ์ด อันนั้นเขาจะได้มานานะถ้าเกิดว่ามี โฮคอร์ส8 ขึ้นไปอ่ะ
We fight for one Freljord!
เจ้าชายดิสนีย์กับ แก๊งหนูน้อย
Don't worry. I am here.
I'm not worried. Should I be worried?
งั้นนะครับค่า damage ก็แค่สะดุ้งอ่ะ <laughs> จั่วการ์ด โอ้
Sure, you're all shiny and majestic, but
อุ้ยมา แล้ว
Make way for trolls!
ให้หนู buff ทีโม่แล้วก็
Go, floaty crystal!
buff ทาริกด้วย
Look sharp.
มาบล็อกทาริกเดี๋ยวนี้ หรือจะมาบล็อกหนูก็ได้นะ ถ้าอยากโดน9 damage
Smash to bits!
อ้าวบล็อกหนูจริงเหรอ
Stand and defend!
Meet Snow Thunder!
ต้องบล็อกทาริกสิ อาเทศเข้าไป
More for my collection!
Teemo up level
Success is planting your mushrooms right.
ขอบคุณที่เมตตาหนูหนึ่งตัว โบ๊ะโบ๊ะ มาอีกแล้วท่าน อันโลฮิวเจ้าชายก่อน อันนั้นเด้งเลือด แล้วก็ได้มานา เมียวเมียว โอ้โหเนี่ยตัว
Sharpen tusks on rib!
คอร์ส 8มี challenge อีกต่างหาก อาจจะฆ่า Teemo ไม่ได้นะไม่ได้ ลำแสงทำลายล้าง ฉีด เอ้ยจะมาสู้ อะไร มี challenge
Smash! Smash!
เอา ต้องเอาเจ้าชายมากัน
No further.
อีกตัวหนึ่งก็ปล่อยไว้ บล็อก โบ๊ะ โบ๊ะ เทิร์นของฉัน จั่วการ์ด โดนเห็ด2ลูก
No.
โน อันนี้สิ อันนี้แล้วก็นี่
Shatter them.
Swiftly!
Unyielding.
เป็นทับ แต่ก็กันไม่ ได้หรอกตัวแตก
Much to splinters!
เลือดน้อยเกิน JOTAMO แอปเปิลคัท
Doesn't mean everything.
GGWP ค่ะ
Victory was the mushrooms we planted along the way!